ว่า พี่น้องดูน่ากินไหมโอ้โหถ่ายทางพี่มันย้อนแสงถ่ายทางเธอสวยแน่นอนเลย
แน่นอนมาเลยค่ะ
มีไก่ย่าง นี่พี่น้องดู กินมากอ่ะ
ไหวไหมเหรอ ไปเรียกใครแถวนี่มากินช่วยไหม
มา
เน้นเลยนะเนี่ย
อร่อยเลย ร้านแบบบ้านๆแต่รสชาติก็ได้นะ แล้วสวัสดีจ้า ผู้จัดการส่วนตัว
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
FC ค่ะ สวัสดีนะคะ
โอ้ บอกไว้เลยว่ามาเที่ยวที่นี่มากินข้าวที่นี่นะเหมือนบรรยากาศ
ค่ะ
มาบ้านญาติต่างจังหวัดแล้วสักที่หนึ่งนะเป็นบรรยากาศแบบเป็นซุ้มแบบสงกรานต์น่าเที่ยวนะอย่างนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็บรรยากาศแบบร่มรื่นดี
ครับเราดูในคอมเมนต์มาเห็นเขาบอกมากินมาร้านนี้ต้องสั่งอะไรกินนะครับ
เป็นส้มตำค่ะพี่
ส้มตำ
ค่ะเป็น signature ค่ะเป็นตำถาดค่ะพี่
ตำถาด
อ๋อ ที่นี่ตำถาด
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ตำถาดอร่อยเนาะ
ใช่ค่ะตำถาดรวมทะเลค่ะเป็นแบบจัดเต็มก็มีค่ะไข่ตุ๋นผักเป็ดทอดยำกบอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า โอ้ อาหารแบบพื้น
คือได้ เขาบอกถ้ามานี่ต้องกินตำถาดเจ๊น้อย
ใช่ค่ะ
ตำถาดเจ๊น้อยนี่จะขึ้นชื่อหน่อยอยู่โซนไหนของจังหวัด ชัยนาทครับนี่
ก็คืออยู่เป็น เลยเมืองมาหน่อยละค่ะพี่
ค่ะ
หรือว่าก่อนจะเข้าเมืองไหมถ้ามาจากสายเอเชีย
เป็น ก่อนใช่ใช่ค่ะ
ถ้ามาจากสายเอเชียก่อนจะเข้าเมืองก็จะเห็น มันมีปักหมุดใน Google นะเราแวะมาชิมดู
อืม
เขาบอกไข่ตุ๋นนี่ก็อลังนะ
ค่ะค่ะหม้อใหญ่เลยเนาะ
ไข่ตุ๋นแล้วก็กบ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่ายำกบที่นี่ก็
ผัด
อร่อยค่ะพี่
อร่อยค่ะ
คือยำแบบเธอเข้าชิดๆนะน้องเขานิดนึง
เป็น
ได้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 
ยำกบประมาณว่าเป็นไม่ใช่ว่ายำกบแบบทางเหนือนะที่เขาแบบว่า อะไรใส่พริกเครื่องเทศเครื่องลาบไม่ใช่นะอันนี้คือยำใส่มะม่วงเหรอ
ใช่ค่ะยำใส่มะม่วง
ยำกบที่นี่นะ
สูตรโบราณเหรอคะ
ใช่เป็นสูตรทางร้านคิดมาเองอะค่ะพี่แบบว่าเอามาเป็นแบบอะไรเอาหลายๆสูตรมารวมกันแล้วก็แบบคิดค้นแล้วก็ลองชิมเองอะไรเงี้ยว่าอร่อย
อ๋อ อ๋อ
ที่เราไปกินของพี่นั้นเป็นยำกบใส่หัวปลี
ค่ะค่ะ
อันนั้น
ที่นี่ใส่ว่า
ใส่พริกเผานะ
อะไรนะ
มะม่วงมะม่วงพริกเผาค่ะ
ใส่มะม่วง
ไม่ใส่พริกเผาใส่พริกเผาเหมือนกัน
ใช่ใส่ค่ะ
อ๋อ
อืมต้องลองชิม
โอเคเดี๋ยวต้องลองไปชิม
เว้ยน้ำลายไหล
อายุถึง18ได้ยังครับเนี่ย
อันนี้17ค่ะ
อ๋อ 17นะครับ
โอ้โหพอดีเลย
โอเคเดี๋ยวพี่ จะไปนั่งกินข้าวต้นนั้นรอนะ
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปดูเมนูอาหารเราเนาะไป
จ้ะไป
สวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรา วันนี้จะมาชิมยำกบนะแล้วก็ ร้านเจ๊น้อยเนี่ยขึ้นชื่อเลยในเรื่องของส้มตำ
ค่ะ
ตำถาดซุปเปอร์ตำถาดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
จ้ะ
ถาดใหญ่ๆแล้วก็แบบจะใส่คอหมูย่างก็ได้จะใส่ไก่ย่างก็ได้มันมีแบบชุดแบบไหนนะครับ
ชุดจัดเต็มจ้ะ
อ๋อกินส้มตำไปแบบชุดจัดเต็มเลยนะ
จ้ะ จัดเต็มทะเล
นอกจากจะมีพวกส้มตำนะครับมีอาหารป่ามีอะไรไหมครับตอนนี้ที่นี่
อ๋อก็จะมีผัดเผ็ดนก
ผัดเผ็ดนก
อ๋อผัดเผ็ดกบ
ผัดเผ็ดกบ
จ้ะแล้วก็ปากเป็ดทอดกบทอดกระเทียม
ปลาเป็ดทอด ครับ
จ้ะ
บรรยากาศที่นี่ก็คือแบบบ้านๆจริงๆแบบเหมือนเรามาเที่ยวหาญาติหรือมาหาพี่หาน้องนะอยู่แบบสบายๆอากาศดีอยู่ใต้ต้นไม้เป็นเหมือนกับเป็นบ้านสวนอะไรอย่างเงี้ยโอเคเลยเนาะ
ค่ะ
เอานี่แหละแล้วอีกอย่างหนึ่งไข่ตุ๋น เขาบอกไข่ตุ๋นที่นี่ก็มี
ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นทะเลค่ะ
ครับ
จ้ะ
เดี๋ยวรอดู ยำกบมะม่วงเราอันนี้เป็นแบบครอบครัวมาช่วยกันทำหมดเลยเหรอครับเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ แม่ครัวก็คือเป็นพี่น้องกันเลยเนาะ
จ้ะเป็นพี่น้องลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะจ้ะ
อ๋อครับครับโอเคเดี๋ยวรอดูพี่น้อง
จ้ะ
กบที่นี่ต้องใส่มะม่วงใช่ไหมครับ ยำกบไม่ต้องใส่มะม่วงด้วยเนาะ
จ้ะ
มันจะออกเปรี้ยวๆอยากชิมกันนะยำกบใส่มะม่วงครับ ครับจัดเลยครับ
จ้า
วันนี้แม่ครัวเตรียมเองเลยเหรอ <laughs> ธุรกิจแบบครอบครัวจริง
จ้า
มีพริกเผานะครับมีมะม่วงมีหอมแดงซอย
จ้ะ
เป็นอาหารแบบ กับแก้มหรือกับข้าวครับนี่แบบนี้
อันนี้กับแก้มก็ดีนะคะ
ครับกับแก้มจะดีมากเลยใช่ไหม
จ้า ใช่ค่ะ
นี่พี่น้องดู
อันนี้พริกเผาเราทำเองค่ะ
อ๋อพริกเผาทำเอง
คั่วพริกคั่วกระเทียมเอง
ครับ
จ้า
ที่ไปกินกับของร้านครัว พี่จรูนฉายนั้นของแกไม่ได้ใส่มะม่วงแต่ว่าแซ่บไปอีกแบบหนึ่งเราใส่ไปโหระพาเข้าไปแล้ว
อืม
ลองใส่มะม่วงก็น่าจะเป็นกับแกล้ม อย่างดี
มันจะออก เปรี้ยวหวานในตัวจ้ะมะม่วงจ้า
ครับ
อันนี้ออก
กบต้มจนสุกแล้วเนาะ
จ้ะสุกแล้วแล้วก็ฉีกเป็นชิ้นๆ
ครับฉีกเป็นชิ้นๆลงไปแล้วก็เอากบลงไปรวนเลย โอ้ เมนูนี้ราคาเท่าไหร่ครับนี่ต่อจาน
อันนี้100 บาทค่ะ
จ้าอาหารไม่แพงครับจานละ100 บาทครับ จานใหญ่ด้วยนะ
จ้ะ
ครึ่งกะละมังเลยพี่น้องดูอ๋อ
100 บาท
น้ำลายไหลเลยครับพี่น้อง ดูสีสันครับนี่ โอเค เน้นที่พริกเผาเราทำเอง
จ้ะ
จะมีความน่ากินครับ เวลาเสิร์ฟก็ นี่เลย โรยด้วยพริกทอดอีกรอบหนึ่ง สุกมาก็ไม่ใช่สุกเดี๋ยวเสิร์ฟพร้อมกับพริกทอดหอมๆครับเนี่ยบรรยากาศดูเป็นยังไงบ้าง Family อยากกินนี่นะครับ Family อยากกินส้มตำ
ส้มตำแบบวันนี้กินปลาร้ามาหลายวันละ
ก็เลยวันนี้จะมาเอา
เลิก ค่ะ
อาหารป่าเมืองชัยนาทอยู่ในช่อง Family ยิ่งบรรยากาศดูบรรยากาศเหมือนกับเราไป เขาเรียกอะไรเดีย
เหมือนเรามาบ้านป้าบ้านอาบ้าน
บ้านลุงอะไรประมาณอย่างนี้เลยเนาะก็คือ
เนี่ยมันเป็นบรรยากาศแบบธรรมชาติเนี่ยตรงนั้นก็จะเป็นป่า
อ่า
ฟังเสียงนกอะ
เออ
เหมือนไปสวนเราไหม ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนคล้ายๆสวนเรานะ
เออ ใช่เนาะ นี่เขาก็ จริงๆบอกเลยเป็น EP แรกของลุงเด่นแล้วก็ลุงเด่น Family นะครับที่มา
เมืองชัยนาท
กินข้าวชัยนาทแต่ผ่านบ่อยมาก
ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่ามันต้องเข้ามาในจากถนนสายเอเชียต้องเลี้ยวเข้ามาหน่อยมันไม่ไกลนะครับประมาณ4 โล 5 โลเอง
ค่ะไม่เข้ามาไม่ไกล
ประมาณ4 โล3 โล 3 โลกว่าครับเข้ามาจากสายเอเชีย ป้ายที่เขาเขียนว่า เข้าเมืองชัยนาทนั่นแหละแล้วเข้ามาแล้วก็จะเจอร้านอาหารเยอะด้วย
แต่เข้ามาที่ค่ะใช่ว่าจะบอกว่าที่นี่ร้านอาหารถ้าเข้ามาอาหารป่าก็เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะ
จากเดี๋ยวชัยนาทแล้วก็จะไปไหนต่อเนี่ย
ไปไหนนครสวรรค์เนาะ
มันก็จะมุ่งหน้าสู่นครสวรรค์นะ
ค่ะ
คืนนี้จะนอนไหนยังไม่รู้ครับแต่ว่าแบตเตอรี่
หมด
ผมคิดว่าคืนนี้คงจะ
<laughs> น่าจะนอนห้องพักได้แล้วมั้ง
เฮ้ยเราไปหาอุทยานมีไหม
เออนะ
เออ
อุทยาน
EP ต่อไปอาจจะไปนอนอุทยานเนี่ยสักที
พิษโลกมีอุทยานไหมพิษโลก
นี่ทุกจังหวัดทางขึ้นไปทางนี้มีอุทยานหมด
ไม่ใช่ไม่ใช่พิษโลกที่เราไปนอนตรงนั้นก็ดีนะ
ที่ไหน ทุ่งแสลงหลวงไหม
อืม เดี๋ยวรอติดตาม
ครับ
ดูดกาแฟก่อน
ฟังเสียงนกเสียง ธรรมชาติดีครับ บรรยากาศก็แบบชิลมาก เป็นบ้านๆนะอยู่ในบ้านสวนน่ะเหมือนบ้านพี่สมัยเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม ต้นไม้ต้นมะขามเขาต้นใหญ่มากเลยอะเลย
เนาะ ต้นมะขามแล้วเนี่ย
ดีอะปลูกหลายปีแล้วเนี่ยหลายสิบปี
มาแล้วเมนูแรกเราอยากชิมมากเลย
มาแล้ ว โอ้โห
นี่ เธออยากกินอะไรแซ่บๆไงพี่ก็เลยต้องสั่งแบบ
อื
signature ของร้านอีกแบบหนึ่งอ่ะเธอลองยกโชว์หน่อยสิ
ม ได้ค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำเปล่าเนี่ยละค่ะ
น้ำเปล่าครับ แป๊บนึงนะครับ
น้ำเปล่านะคะ
ดูพี่น้องดู
โอ
นี่
้
พลังอยู่นะ ยำกบ
กบ
ยำกบ
ใส่มะม่วง
ใส่มะม่วง
ว้าว
ชื่อดูใกล้ๆนิดนึงนี่
โอ
กบฉี
้
ก เดี๋ยว พี่กลับไปเนี่ยพี่อย่าไปพัฒนา
ทำอะไร
น้ำพริกเผาสูตรพี่เอง
อ๋อที่นี่อยากจะบอกว่าทางนี้เขาทำน้ำพริกเผาเองหมดเลยเนาะ
เดี๋ยวพี่จะกลับไปพัฒนาน้ำพริกเผาพี่เอง
ขอชิมหน่อยได้ไหมอ่ะ
เอาเลยสิ
ชิมก่อนนะเพราะว่าไม่ได้กินแบบแซ่บๆมาหลายวันละ อืม
เป็นยังไง
เปรี้ยวๆอืมเปรี้ยวจริงเหมือนพี่เขาบอก
เปรี้ยวๆแซ่บๆเนาะ
อืม อืมแซ่บ
น่ากินจัง ชิมไหมอ่ะเอาถ่ายแบบนี้เลย
อืมถ่ายอย่างนี้แหละ
สไตล์ Family
สายแล้วเนาะ
ไม่เด้อพี่น้องเด้อหิว
ย้อนแสงหน่อยนะลุงเด่น ย้อนแสง
พี่เป็นคนดำอีกแล้วอ่ะ <laughs> เดี๋ยวแสงก็เป็นคนดำเลย ชิมดูโอ้ขากบอ่ะ กินก็ใส่กับใบโหระพา
อืม
อันนี้เราก็คิดไม่เจอนะว่าต้องทำแบบนี้
อืม
ใส่ตะไคร้ซอย
มีกลิ่นตะไคร้ขึ้นมาเลย
ใส่ตะไคร้ซอยใส่พริกเผาที่เขาตำเอง ลองชิมดู เปรี้ยว
อืมเปรี้ยว
ๆใส่พริกเผา ว่าฉ่ำๆอยู่นะ
ๆเดี๋ยวเราไปดัดแปลงทำเข้าห้องครัวเรา
อาหารนี่มันก็ทำไม่ยากเนาะ
อืม ค่ะ
หมายถึงว่ามัน
อืม ปลาโถ
นี่เลยเหรอ
โอ้ระวังนะคุณ
ชัยนาทอยู่ใกล้ทะเลหรือเปล่าเนี่ย
น้องเด่น
อะไรนะ
น้องยกไม่ไหวเลยอ่ะปลา อลังการมาก
พี่น้องซุปเปอร์ตำถาดเจ๊น้อยครับ คอหมูย่างไก่ย่างแล้วก็ดู ตำกุ้งนี่แบบทะลักเลยนะนี่มีให้อีกโอ้
ถาดใหญ่แท้ว่ะ
ไม่ได้ถามราคาของไอ้ตัวนี้ถาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่แน่ใจ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรสั่งมาก่อนยังไม่ได้ถามแต่ว่า พี่น้องดูน่ากินไหมโอ้โหถ่ายทางพี่มันย้อนแสงถ่ายทางเธอสวยแน่นอนเลย
แน่นอนมาเลยค่ะ
นี่ไก่ย่าง นี่พี่น้องดู
โอ้ โอ้ยน้ำปลาร้าจะคว่ำใส่หนูไหมเนี่ย
นี่ เอาข้าวออกก่อน นี่ตำถาดเจ๊น้อยพี่น้อง กุ้งก็แบบทะลักทะลวง
อู้ตัวใหญ่นะเธอ
ทะลุทะลวงแบบชัยนาทติดทะเลหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็มีไก่ย่างแบบฉ่ำๆนะแล้วก็มี
ค่ะ
หมูคอหมูย่าง
คอหมูย่าง
ฉ่ำๆเธอคิดว่า
มี
เท่าไหร่อ่ะจานนี้
อืมหนูก็ไม่กล้าเดาอ่ะ
<coughs> เท่าไหร่300อยู่ไหม
200-300นะมั้ง
เนาะถ้า
ประมาณ
ต้อง300ขึ้นนะเพราะพี่ดูแล้วมันแบบ ไก่ไปตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็คอหมูย่างแล้วก็ทะเลแบบ
<laughs> เน้นๆเลยเนาะ
เน้นๆเลย
อืมต้องชิมแล้วแหละ
นะอันนี้ดีเนาะอันนี้ถ้าสมมติว่าใครเปิดร้านอาหารได้คอนเทนต์นี่ดีนะมันแบบ คือบางคนจะกินคอหมูย่าง ก็อยากกิน
อืม
กิน
ใช้ได้ใช้ได้ฝีมืออร่อยเออ
ก็ขอไปซื้อร้านส้มตำเลยเนาะส้มตำเจ๊น้อยเนาะ
อืม อืมนัวปลาร้าหอมลุงเด่น เลิศอยู่
ไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวต้องกินด้วย
มาต้องชิมดูไม่เชื่อ
จ้ะ
คน
เอามาเธอ มาแล้วครับเอามาแล้วครับพี่น้องถึงเวลา
มาแล้วค่ะ
ซิมเบิงกินเลยเด้
กินเลยแล้ว
ชีวิตนักเดินทางกินข้าววันนี้กินข้าวเช้าโอ้ย11 โมง เมื่อคืนลุงเด่นตื่นเช้าครับ นอนเที่ยงคืนตื่นนอน5 ทุ่มตื่นตี 3:30
อืม
ต้องนาฬิกาปลุก
ขอยั่วๆหน่อยนะ ไม่ได้กินน้ำปลาร้ามา4-5 วันละ เอาซิมเบิ้ง
ขอยกซีฟู้ดมาอยู่นี่เลยร้านเจ๊น้อยอ่ะ ใส่หอยแครงใส่ทะเล
แต่เมื่อกี้ชิมรสชาติน้ำปลาร้าน่ะ
ดู
ได้เรื่องอยู่
ก็ได้นะเป็นอะไรที่แบบ ซีฟู้ดก็มีหมูย่างคอหมูย่างก็มีแล้วก็ไก่ย่างก็มี
ค่ะ
ดีครับ
เที่ยงเที่ยงแบบนี้น้ำลายไหลแหละ
นี่พี่น้องดู
อืม อืม
เผ็ดเปรี้ยวหวาน น้ำปลาร้าออกนัวๆนงๆ
อืม อืม
จานเท่าไหร่อ่ะคิดเพื่อนๆลองเดาดูนะเดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะบอกว่าจานเท่าไหร่
หมี่เขาหอมมากเลย ดังกรุ๊บเลยอะ
หมูหรือกาม
กาม
มาแล้ว ไข่ตุ๋นเรา
อืม
กินหมดไหมล่ะเธอพี่นวดหม้อเล็ก
พอ
ไข่ตุ๋นทะเลครับพี่น้อง
อืม
โอ้นี่น่ากินมากอ่ะ
ไหวไหมเธอ ไปเรียกใครแถวนี่มากินช่วยไหม
มาสองเรือมาสามเนี่ยเธอมาสองเรือมาเจ็ดเนี่ยดูพี่น้องนึกว่าหม้อไม่ใหญ่ โอ้โหแล้วก็ทะลักมาก นี่ โอ้นี่น่ากินเนาะ
อืม
เขาทำยังไงเมื่อกี้ลูกนี้ไปแอบดูก็ดีอะ เนาะ น่ากินมากเลยทะลักทะลวงนี้พี่น้อง
อ่ะมานั่งกินด้วยกันลุงเด่น
ฟังเสียงครับ เสียงแอลกอฮอล์ครับ โอ้โห นี่ สุดติ่งเลยเมนูนี้นะเดี๋ยววางใหม่ เอาวางกันตรงไหนดี โอ้สามอย่างนี้กินกัน
อืม
บอกเลยเมนูนี้กิน5 คน อิ่มๆนะ เนาะ
อืมได้อยู่ค่ะห้าหกคน
เมนูนี้กินกัน5-6 คนอิ่มๆเลยครับบอกเลย
ยำกบก็ยังได้เยอะเลยอ่ะ
ครับอลังมากนะร้านนี้เห็นร้านเล็กๆแบบบ้านๆแต่ว่าเมนูอลังครับให้เรื่องของอลัง
ค่ะ
แบบ
อืม
บิ๊กเบิ้มโอ้น่ากินไก่ก็ไม่ห่วงเลย สามชั้นก็ไม่ห่วงเลยให้แบบเต็มๆเลยครับ
อืม
โอ้โห หอมมากครับใส่กระเทียมเจียวเข้าไป บิ๊กเบิ้ม
อืม ก็ทำยังไงอ่ะ
คืนนี้ขอรถตู้มาจอดนอนที่นี่ไม่ดีกว่าเลยงั้นนะไฟฟ้าก็มีให้นี่ละ ห้องน้ำก็มีละ กบ ที่จริงผมตั้งใจจะไปกิน ไข่ตุ๋นหม้อไฟที่จังหวัดสมุทรสงครามนะ
เป็นยังไงไปไม่ถึงเลย
ไปไม่ถึง
โอ้โหไก่ชิ้นเนี้ย อืม
คนยาก
ขออนุญาตใช้มือได้ไหม
ใช้มือเลือด
นะ
กินกันสองคนเนี่ย
<laughs> นอกสัน
ลองดู โอ้เขาทำดีอ่ะ
เป็นคนไม่ค่อยถนัดช้อนอ่ะ
นี่ กุ้งอ่ะ ค่อยมา
อืม
อะไรกันกบ
ไก่ฉ่ำมาก ไก่ฉ่ำมากจนน้ำลายแบบปู้เลยอะ อืม
เขาทำยังไงเนี่ย เมื่อกี้ได้ไม่ได้ไปเห็นเนี่ย หอมมากเลยใส่กระเทียมเจียวเข้าไปอีกครับ ดูหมึกแบบทะลักเลย
ซีฟู้ดเน้นๆเลยนะเนี่ย
อืม
อืม
อร่อยเลย ร้านแบบบ้านๆแต่รสชาติก็ได้นะ
อืม อืม
โดนอยู่โดนอยู่
ใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆ อร่อยอยู่แต่ว่าร้อนเมื่อกี้ โอ้ เปล่ารีวิวผม
ใครบอกเธอกินอย่างสุดเนี่ยนะ กินอะไรกันวะ กินกบดีกว่า
ส้มตำก็อร่อยอยู่ลุงเด่นส้มตำนี่ก็
กินกบก่อนกินกบก่อนไข่ตุ๋นนี่
ไข่ตุ๋นเอาไว้ก่อนใจเย็นๆ อืม
เมนูไข่ตุ๋นนี่ห่อกลับบ้านไม่ได้นะ ต้องกินให้หมดนะ
ค่ะ
จะอร่อยนะ
ต้องเรียกใครเนี่ยใครอยู่แถว FC ท่านไหนอยู่แถวชัยนาท
ใช้ได้
แวะมากินช่วยหน่อยค่ะ แต่ไก่ฉ่ำมากเลยอะไก่ร้านเขาอะ
หมูเขาก็เขามีวิธีหมักนะดูหนังมันฉ่ำมากเลยเนาะ แสงสีทองอะไรครับ
อืม สมกับคำว่า มากินส้มตำร้านเจ๊น้อยจริงๆหมี่เขาทำหอมมากเลยเขาเอาไปยำกับน้ำมันกับหอมเจียว
ก็ไปผัดน้ำมัน
เหรอ อืม
ครับ เขาก็ตั้งกระทะเขาเอาเส้นไปลวกก่อนแล้วเขาก็ตั้งกระทะเขาก็ผัด
อืม
แล้วก็กระเทียมเจียวไง
อืม
เดาเอานะ
มากินกับส้มตำอร่อยเลย
หอม
หอม
ลองซื้อ มีมาดิ
จะทำให้เหรอ
ไม่เวลากินส้มตำอ่ะก็เข้ากันดีอยู่นะ
อืม
เข้ากันดีกว่ากินขนมจีนไหม
อืม
ขนมจีนมันยังดูธรรมดา
อันนี้มันยังมีรสชาติเนาะมันจืดมันจืด อืม ข้าวเหนียวเจ้าหอนอยู่บ่ อืม ไม่รู้อะอยากกินส้มตำ กินกับเขือส้ม
สะใจอยู่ บางทีเรา
โอ้ยมีปลาร้าด้วย
ออกจาก เขื่อน
เขื่อนเจ้าพระยา
เจ้าพระยามา ออกจากเขื่อนเจ้าพระยามาสายเอเชียมุ่งหน้าไปทางเหนือทางนครสวรรค์ออกมาประมาณไม่ไกลมาก10 กิโล ก็มีปั๊มพีทีแม็กแคมป์ก็ไปจอดนอน เลยแหละแบบไม่ไหว แบบผมตื่นตี 3กว่าไงแล้วฟุบฟับฟุบฟับ นอนตื่นมาตอน10 โมงอะ บอกน้องฝ้าย search ทำการบ้านที่เราไปกินอะไรดี search หา search ไป search มา เจ๊น้อย
เจ๊น้อยส้มตำ
เห็น แกเอารูปหน้าปกโปรไฟล์แกโชว์อย่างนี้แหละ แล้วแกก็มีไข่ตุ๋นโชว์อย่างนี้แหละ เราก็ปักหมุดมานี่เลย
อืม
แล้วก็ไม่ทำให้เราผิดหวัง
น้ำจิ้มแจ่วเขาก็มีนะกินกับไก่ย่าง อืม
ร้านอยู่ในเข้ามาลึกหน่อยแต่ว่า มันก็อลังดีอะกับข้าวอลังการดี
อุ๊ยเขามีปูด้วย ขอชิมปูหน่อย อืมปูหวาน
ตักกุ้งกินหน่อย
อืม
กินกุ้งแซ่บๆกันเด้อ กุ้งกับปู แล้วกุ้งไม่ได้ใส่น้อยๆนะเธอ
ปูหวาน ใส่เยอะมาก
พี่กล่าวว่า499ไหม จานเนี้ย
ไม่รู้ต้องรอลุ้นกันอ่ะ
รอรู้นะผมกล่าวว่าถ้าเป็นผมขายผมจะ350ขึ้นนะ
ค่ะ
ถึง499เลยมั้ง เขามีไก่
มีไก่มีคอหมูย่างคอหมูย่างก็ได้เยอะมากเลยอ่ะ
ข้าวหมูย่าง
อืม
เส้นมะละกอกรอบไหม แล้วกุ้งก็กุ้งตัวใหญ่มาก กุ้งตัวใหญ่
อืม อืม
โล่งเนาะ
สะใจ มือตำส้มตำนี่ตำได้ครบรสมากเลย เผ็ดเปรี้ยวหวาน
ใครเป็น FC ที่อยู่ชัยนาทบ้างยกมือขึ้นเท่าไหร่นะ FC ชัยนาทรายงานตัวหน่อย ไม่รู้ว่าบางที FC จะกระทักมาเยอะแต่ไม่รู้ว่าอยู่จังหวัดไหน
อืม
ใครเป็นคนชัยนาท ยกมือหน่อย ไก่ย่างทำขนาดไหน
อืมฉ่ำมาก
ให้เป็น ไม่ได้ให้ ชิ้นเดียวนะแล้วก็ชิ้นใหญ่มาด้วย ขออนุญาตกินมือนะกินไก่เนี่ย
ไก่ย่างได้เกือบครึ่งตัว
หมักเค็มๆหวานๆน้ำจิ้มแจ่วหน่อย
อืม
ใส่เม็ดผักชีด้วยเนาะ เริ่มจะขึ้นไปทางเหนือหน่อยละ <laughs> ภาคกลางตอนบน
ไข่ตุ๋นเขาก็อร่อยเยอะอะ
บอกว่าเลยมา5
เนียน
คนอิ่มครับสั่ง3 อย่างเนี่ย อิ่ม
อิ่มแท้
เกินกว่า5 คนก็อิ่มอ่ะ
ได้อยู่ห้าหกคน
5 คนแล้ว
เห็นแบบเนี้ยไม่ใช่ถาดเล็กๆนั่นนะถาดใหญ่มาก
ถาดไม่ใหญ่แต่ว่า คุณภาพครับแก้วอ่ะ
อืม มันซ่อนอยู่ในเนี้ย
เอาแตงกวามา
อืม ไม่เอาค่ะ เอาปูไหมเนี่ยปูมีไข่ด้วยโรงเรียน
เอาชิมดู ผมอยากใช้มือด้วย
เนื้อปูหวานดีอยู่นะอืม
ปูม้ามีไข่ด้วย จุบมือเลย
อืม
ไข่ตุ๋นทำงานละ
อืม แซ่บหลายจน ขออนุญาตเช็ดขี้มูก
เราตั้งใจจะไปกิน ไข่ตุ๋นเนี่ยแต่ไปเวลามันไม่พอจริงครับ ขนาดมาเป็น อาทิตย์กว่านะ
ค่ะ
เวลายังไม่พอต้องออกมาเที่ยวจริงมันต้อง20 วัน 30 วันขึ้นไป
แต่ FC ท่านไหนที่ได้ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมแวะไปเที่ยวงานอยุธยาเนาะ โอ้งานใหญ่มากเลย เดินไม่ทั่วเลย2 วันไปอยู่2 วันเดินไม่ทั่วเลยค่ะ
เมืองมรดกโลก
พี่ FC ที่เขาเปิดชุดร้านออเจ้าเขาก็อยากให้เราไปรีวิวให้เนาะ แต่เวลาเราน้อยมากค่ะต้องถ้ามีโอกาสรอบหน้าเดี๋ยวไปรีวิวให้นะคะร้านห้องเสื้อเนาะ
เธอก็ไป
มีเสื้อผ้าหลากหลายให้เช่า
เดี๋ยวนางอ้อหลาม
ออรามจะเป็นใส่ออเจ้า อืม
เมื่อกี้ไม่ไปดูเขาตุ๋นไข่
อืม อยากที่จริงอยากไปได้สูตรเวลาเขาตำส้มตำแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันเนาะ
เธอจะได้ส้มตำพี่จะได้ไข่ตุ๋น
เหรอ
คือไข่ตุ๋นใครทำก็ได้ แต่ทำให้มันฟูมากๆเนี่ยถ้าเป็นร้านที่ผมจะไปรีวิวไข่ตุ๋นอย่างนี้นะมันฟูมาอย่างเงี้ย
ที่ว่าเราจะไปเนาะ
ง่าย แต่โทรไปถามเขาแล้วเขาไม่สะดวกให้รีวิวเท่าไหร่เพราะเขาบอกครัวเขาเล็กมาก
แต่ลูกค้าเยอะนะ
ชื่อร้านเขาก็คือ ใครไปชิม ริมเขื่อนมินิลอง search ดูนะครับ แต่เขาบอกว่าครัวเขาเล็กก็ไม่เคยเห็นมีใครไปถ่ายนะแต่ลูกค้าแน่นมาก แกงส้มปูดำ ดูสิทะเลเนาะสมุทรสงคราม
หอยแครงอร่อยอ่ะ
มีแกงส้มปูดำนี่ ไข่ตุ๋นนี่แหละผมตั้งใจไปกินไข่ตุ๋นเขาเนี่ย มันฟูมาก โอ้
บางคน FC ก็บอกอยากให้ไปหาที่ในตัวกรุงเทพมีร้านจะพาไปหนูอ่านคอมเมนต์อยู่แต่ว่า เราไปไม่ถึงเรามาถึงปทุม
ครับ
ส่วนมากจะอยู่อยุธยาเยอะ
เดี๋ยวจะมีอยู่พอดีผมติดงานวันผมติดงานครับผมติดงานวันเดียวเองนะ ก็เสียดายเหมือนกันติดงานวันหนึ่ง ติดงานแล้วก็ ว่างอีก
อ่า ว่างอีกทีก็นู่นละค่ะประมาณสิ้นเดือนเนาะเดือนเนาะสิ้นเดือนว่างอยู่เหรอ
แต่ไม่รู้จะไปไหนต่อ
อันนี้อร่อย
ครับ อ่ะแซ่บๆน้องกันพี่น้อง แซ่บ
ฝันใจ